นี่คือดอก Forsythia สีเหลือง สีเหลือง จะออกดอกในเดือนมีนาคม มีนาเมษา ถ้าจะว่ากันไปก็นึกถึงดอกคูณเนาะ บ้านเราดอกคูณก็จะเป็น ดอกคูณสีเหลืองเนาะ เออ ก็นี่ ก็นี่ เอ่อ มีนาเมษานี่ ก็ ก็มีดอกสีเหลืองเหมือนกัน เออ ถึงแม้ว่าจะอยู่คนละทวีป อยู่คนละประเทศจะหนาวจะร้อน แต่ว่ามันก็มีดอกสีเหลืองเหมือนกันเนาะ เนาะ นี่เขาปลูกไว้ ก็สวนก็ตึกเขาดอกว่า ฉันมาเห็นแล้วฉันก็อดไม่ได้ก็ต้องถ่าย <laughs> ด้วยความชอบเป็นการส่วนตัวคือชอบดอกไม้แกเอ้ย แล้วก็นี่ก็ เวลาที่เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินี่ก็จะมีดอกไม้ออกดอกก็เรียกว่ามันแข่งขันกันออกดอกแกเอ้ย โดยเฉพาะไอ้ดอกเรียกว่า Forsythia สีเหลือง ออกดอกมางามกว่าหมู่กว่าเพื่อนเลย เอามีญาติมาแกเอ้ย มีญาติมาเด้อ มีญาติมา เอาดูที่มีญาติฉันคือใครนี่ นี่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 คือญาติฉัน โอ้ย มาจากไหนไม่ได้ไม่ได้เจอกันนานหรอกไปไหนแล้ว มา มานี่ มานี่ มา มานี่ เอาเว้ยเฮ้ยนี่ นั่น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  นั่น เนี่ยเขาดิ้งงอนแต่ไม่มาหาเลยเว้ยเฮ้ยป๊าดปกตินี่ แต่เขาก็มาทักได้หน่อยมาแล้ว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 ญาติฉัน <laughs> ก็จะมีแมวดำตัวนี้เลยจ้ะ นี่นี่เขาเขาเขาตัวเนี้ย เนี่ยเขาจะวิ่งเขาจะมาหาครูอออยู่เรื่อยแหละ ถ้าออกมานะจักกับแมวใครเด้อ แต่วันนี้ไม่วิ่งจวดเลย ทุกวันนี้เขาก็จะวิ่งจวดมา เนาะ เรากำลังถ่ายอยู่เขาก็มาเขาแข้งเขาขาหน้าเอ็นดู อ้าว ให้ดูดอก Forsythia สีเหลือง สีเหลืองเนาะ สีเหลือง คิดถึงดอกคูณบ้านเรา ดอกคูณเสียงแคนแจ้นเล่นแจ้นแล้วนี่ก็มีดอกสีเหลืองเหมือนกัน อ้าว สวยๆงามๆ คิดถึงบ้านเฮาเนาะ ค่ำละสองทุ่มกว่าแล้วจ้ะ สองทุ่มกว่า มาจากซื้อ ซื้อของนิดหน่อยซื้อดอกไม้จ้ะ ซื้อดอกไม้ ไปซื้อดอกไม้มา จะให้ดูรั้วอันนี้เด้อ รั้วของชาวบ้านนี่ นี่เขา นี่มีคนนี้ อ่า ที่ตึกนี่ เขาก็จะทำรั้ว ตกแต่งรั้วนะมีเด็กหน่อยมาเรียกร้องอีก อย่ามาร้อง ฉันถ่ายแกไม่ได้หรอก อย่าด่วน อย่าจนกับฉัน นี่ สวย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  ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังเพื่อจะให้เห็น ไม่เป็นไรดอก ไม่เป็นอันตราย เพราะว่าไม่มีรถ อยากให้เห็นภาพ เห็นไหมสวยเนาะ สวยเนาะสวยเนาะสวย นี่คือรั้วของ ชาวบ้าน อ่ะต่ำๆดูถนนหนทาง เพราะว่ามันจะมีรถจอดอยู่ เดี๋ยวจะเห็นตัวเลขรถเนาะ ไปตีเป็นเบอร์เป็นหวยไม่แม่น มันก็บ่แม่นดอกเด้อจ้าเด้อ ดูอาคารดูตึกดูอพาร์ตเมนต์ นี่ทางเข้าอพาร์ตเมนต์ฉันเด้อ ใครจะมาคิดไม่ดีมิไล่ก็ฉันก็ ก็อย่าเถอะวะ <laughs> ที่ถ่ายให้ดูตรงนี้เพราะว่าจะกลับมาที่ดอกไม้นี่นี่นี่ ในช่วงเดือน มกรามกรา ก็จะมีดอกเกล็ดหิมะนี่ เกล็ดหิมะนี่ไปแล้วนี่ไปแล้ว ดอกระฆังนี่ก็ไปแล้ว ก็คือไปก็คือเหี่ยวแห้ง ไปตามกาลเวลาพวกนี้เขาจะมาก่อนแล้วมาก่อนแล้วก็ก็จะไปก่อน นี่พวกนี้ก็จะตามมาทีหลังนี่ ดอกสีฟ้านี่ จักก็ชื่อดอกอะไรฉัน เคยรู้ชื่อแต่ว่า จำไม่ได้แล้ว เนี่ยแถวนี้ก็เป็นเหยื่อฉันหมดเลยนี่ เป็นเหยื่อเข้ามาในกล้องของฉันแต่ก่อนก็ เอ่อถ่ายแล้วก็ส่งไปทาง ให้เพื่อนทาง YouTube ทาง ไลน์ เนาะ แต่เดี๋ยวนี้เอ้ยมาเป็นสมาชิก YouTube แกเอ้ย มีอะไรคิดฮอดเพื่อนเด้คิดฮอดเพื่อนๆดอกเด้จ้าเนี่ยเนี่ย ถ่ายให้ดู ช่วงเวลานี้ก็ประมาณสองทุ่มจ้า อืมสองทุ่มแต่ว่า นะ สวยเนาะสวยเนาะ สวยไหมสวยไหมสวยไหมสวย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  อ่าส่งมาให้ชมกันแล้วก็นี่ ขยะเด้อนี่ที่ทิ้งขยะ นี่ขยะเปียก ที่ใหญ่ๆอันนั้นก็คือขยะรวม นี่ก็ ที่จอดรถจักรยาน จอดรถจักรยานก็เป็นที่เป็นทาง ต้นไม้นี่เขาก็จะตัดตกแต่ง เป็นพุ่มเป็นพวง ดู เอ่อ คือคือความสะอาด ความสะอาดเขาได้เลยแหละเนาะ เมืองฝรั่งเนี่ยยอมรับเลยว่าความสะอาดหรือการดูแลสิ่งแวดล้อมนี่ได้เลยได้ได้จริงๆ นี่ก็ต้นสนสนไม่สน สนบ่ สนบ่สนสน นี่นี่ดอกนี่ก็สวย นี่เดี๋ยวก็จะตามมาอีก นี่ก็จะเป็นดอกสีม่วง อ่ะ รายงานข่าวสาวปอพราน ยัง พาม่วนม่วน ในเยอรมนี ม่วนกรึบม่วนกรึบจ้าสวัสดีจ้า อยู่ดีมีแซบได้จ้าเด้อ